วัดพุทธชินราชนะครับ วัดพุทธชินราช
ไหว้หลวงพ่อแล้วก่อนจะกลับก่อนจะไปโยมเออฝากเข้ามาร่วมบุญด้วยนะแต่คุณโยมอยากจะรู้ว่าพระเป็นยังไงโยมถ้าคุณโยมนั่งอยู่ตรงไหนที่ได้ยินเสียง
ช่วงไว้เวลาครับ
เออยังไม่ต้องเดินมาก็ได้นะโยมนะเออเข้า แต่จะแถมอะไรเดี๋ยวมาลุ้นเอาตรงนี้ละกันจ้ะเออมาร่วมบุญกันได้นะโยมนะเออเป็น
สวัสดีครับที่จะเป็นวัดนางพญานะครับ กราบพระทำบุญ สวยมากนะครับ วัดนางพญาอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
ถูกรถบอกเอาเลยอย่าไปบอกไม่เอาเรื่อง นะ ต้องบอกว่าเอาเรื่อง นะเอาค่าเสียหายค่า ค่าป่วยตา นะ รถเราเสียหาย เราต้องเอาเรื่องเลยว่าเราเคยมีรถใช้ ทำมา